ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำทดสอบให้ดูนะครับว่าเวลาเรายกของแล้วเนี่ยครับว่าตัว ตะขอ ที่ตัวตะขอเดี่ยวหรือตะขอช่วยนะครับ มันเกิดการหมุนนะครับ ตัวนี้คือเกิดเกิดจากสลิง นะครับ เพราะว่า รถเครนบางรุ่นเนี่ยนะครับ เราใช้เป็นสลิง ไม่ใช่เป็นสลิงต้านทานการหมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลิง ปกตินะครับ อ่า เวลาที่มีโหลดแล้วเนี่ยครับ สลิงเนี่ยครับมันจะเกิดการคลายตัวนะครับ มันก็ทำให้เกิดการหมุนแต่ว่าไม่ได้ลดทอนประสิทธิภาพของตัวสลิงลงนะครับ ถ้าต้องการทราบว่าประสิทธิภาพของตัวสลิงเนี่ยยกได้เท่าไหร่ อันนี้ต้องไปดูในใบ certificate นะครับ จะมีบอกอยู่นะครับว่า backing load ของสลิง แต่ละคันนั้นนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าสลิงเกิดการคลาย นะครับ ในกรณีเดียวกันนะครับ เวลาเราวางนะครับ ตัวสลิงนะครับ เวลาไม่มีโหลดแล้วเนี่ย ก็จะคืนสู่สภาพปกติ สังเกตดูนะครับ อันนี้จะเป็นสลิงต้านทานการหมุนนะครับ จะเป็นสลิงเกลียวเกลียวละเอียดนะครับ คือ ตัวนี้ครับสลิงเกลียวด้านด้านนอก ชั้นนอกกับชั้นในนะครับเขาจะตีเกลียวคนละทิศทางกันทำให้เวลายกน้ำหนักแล้วเกิดโหลดเนี่ยครับ มันจะเกิดแรงหักล้างกันไปในตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สลิงแบบต้านทานการหมุน อ่า ตัวสลิงเขาจะเป็นสลิงเกลียวละเอียดนะครับ อันนี้เวลายกแล้วเนี่ย สลิงมันจะไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน โหลดสองตันเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัวเกลียว หยาบครั้งก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลิงแบบต้านทานการหมุน